ตอนนี้เรากำลังลอกฟิล์ม กระจกหลังของ BMW X7 นะครับ ตัวใหม่ล่าสุดนะครับ ที่ติดฟิล์มคริสตัลไลน์ C20 มาแต่ว่าลูกค้าต้องการเปลี่ยนฟิล์มเป็น C50 นะครับ ต้องการใส ตอนนี้เรากำลังลอกฟิล์มแบบด้วยความชำนาญ ซึ่งเรามีเทคนิคพิเศษมากมายครับหลายอย่าง โอ้ร้องอย่างนี้เลยเหรอ
ไม่ขาด
ไม่ขาดนะครับ ไล่ฝ้าครับ ค่อยๆลอกนะครับ ดู speed ในการดึงนะครับ อันนี้เป็นเทคนิคพิเศษนะครับ ไม่ใช่ว่าทุกคันจะไม่ขาดนะครับ แต่เราพยายามเพื่อจะไม่ให้ขาด นี่คือกระจกหลัง BMW X7 นะครับ มาที่ JGlaze เราดูแลลูกค้าอย่างดีที่สุดนะครับ นี่ติดพร้อมกัน ใช้ช่างประมาณ 6 คนนะครับ นี่เต็มไปหมดนะครับ เราไม่เข้าไปนั่งรถลูกค้าเลยในโซนหลังนะครับ เฉพาะโซนหน้า นี่นะครับกำลังดึงอยู่กลับมาอีกครับ แต่เราต้องออกตัวว่าโอกาสขาดมีนะครับ เพราะฉะนั้น อันนี้เราถือว่าเราความพยายามสูงสุดแล้วครับค่อยๆดึงไปครับ แต่มันเกินครึ่งแล้วนี่ถือว่ารอดแล้วนะครับ นี่ไล่ฝ้าครบเลยนะครับมาอยู่ครบหมด นะครับ ดูครับ น้อยคนที่จะ มีประสบการณ์ในการลอกนะต้องช่างระดับ เทพอย่างนี้ครับ จาก JGlaze นะครับ นี่ครับ ทีมงานช่างนะนะครับ เท่านั้นนะครับ ทีมอื่นผมไม่ทราบครับเขาอาจจะหลุดหรือไม่หลุดก็ไม่ทราบ แต่ทีมเราสู้ได้เต็มที่โอกาสขาดมาน้อยมากครับ